อืมฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาแนะนำวิธีการเล่นวางบอมใน step แบบพี่นะ มาทำตามคำสัญญาที่เคยบอกไว้ว่าจะ ทำให้ จะบอกแนะนำไม่เฉยอย่าให้สอนเลย ก็ไม่ได้พี่ก็ไม่ได้เก่งเลิศเลออะไรหรอกแต่ก็พอสอนให้ได้ลุยกันเลยไปยาวกันดีกว่า เสียวว่ะมันดันมาอย่างวะเนี่ย เราต้องฟังเสียงอ่ะต้องหัดฟังเสียงไปด้วย เดี๋ยวฟังเสียงจะพูดอีกทีนึงนะ เราก็แวบดูก่อนก็ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้มาแล้วมาแล้ว
Double kill.
เหลือเยอะจังวะ ตายกูรอดยาก โอ้โห เข้าหัวเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จะเพิ่มเสียงเกมก่อน เยอะเกิน
Okay, let's go.
ไม่รู้จะแนะนำไงวะ เล่นไปบ่นไปแล้วกันเนาะ ให้ดันมาแล้ว เฮ้ย
Headshot.
อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> โคตรมั่วเลย เสียงก็มันจะมีเสียงมันจะต่างกันเวลาเราเดินไปแต่ละจุด มันจะเสียงมันจะต่างกัน ถ้าเราเดินเข้าไปนี้มันก็เหมือนเราเหยียบพรมเข้าไปอ่ะ เห็นไหมเฮ้ย
Double kill.
แล้วก็ ถ้าเราย่องมันก็จะมีเสียงเสียงย่องอีกนะ เสียงย่อง แล้วก็ ทำยังไงให้ไม่ได้ยินเสียงย่องเราก็ต้องนั่งด้วย พื้นฐานเลย สำหรับมือใหม่แนะนำมือใหม่เราก็ต้องนั่งด้วยทั้งย่อง มันจะเก็บเสียง เก็บเสียงเงียบเลย เสียงไม่หลุดเลย ถ้าเกิดเราย่องอย่างนี้เสียงก็จะหลุดอยู่ เราก็ต้องเช็คดีๆ ยิงเช็คด้วยก็ได้ ถ้าเกิดว่ามี ศัตรูอยู่มันก็จะขึ้นเป็นวงกลมสีแดงๆนี่เราต้องเปิด
Bomb has been planted.
crosshair ก่อนมันมันถึงขึ้น มันจะขึ้นวงกลมสีแดงๆ เราก็ดักตรงนี้มุมประจำเลย เราต้องหามุมที่เราถนัดดักยิง ว่าศัตรูกำลังวิ่งมายังไม่ได้ทันตั้งตัว ถ้าฟังเสียงเก่งเนี่ยมันก็ เราก็สามารถเล็ง เล็งรอได้
All right, let's move out.
รู้ว่า ศัตรูจะมาจุดไหนบ้าง จะได้เปรียบ ได้เปรียบมากเลย ครับ อย่าดันหรือเปล่าวะ ว่าพี่วิ่งมาช้าเมื่อกี้เนี่ยโอ้ย แอลดันแล้ว
Headshot.
เฮ้ย มันทำไมมั่วจังวันนี้ ลึกตัวหนึ่ง พี่สไตล์พี่พี่เป็นคนเล่นช้าๆไม่ได้พวกทำเกมเร็ว เล่นช้าเช็คให้ชัวร์ คอยดักฟังเสียง เก็บเสียงแล้วก็เห็นลึกตัวหนึ่งแล้วโอเค ไม่ได้แล้วมุมเราเสียเปรียบแล้วเราก็ต้องหามุมใหม่ว่าแบบว่าทำเลเราเสียเปรียบอะ เพราะว่าเขายึดไปหมดแล้ว เราไป เอ กับเพื่อนดีกว่า ครับ ย่องเก็บเสียงเลย เก็บเสียงรอฟัง เสียงศัตรู
Bomb has been planted.
เฮ้ย ศัตรูมาหน้า A ไม่มาหลัง A แล้วนี่ตรงนี้ ไม่ตายได้ไงวะ
Double kill.
ไม่งั้นเราก็ต้องรอให้ศัตรูยิงยิงลูกกระสุนหมด กะให้เขาเปลี่ยนแม็กแล้วก็แล้วเราก็โฉบปาดออกไปยิงเขาเลย แล้วแต่สเต็ปใคร ดึงดึงดึงให้เขายิงลูกกระสุนหมดอ่ะ จังหวะเขาเปลี่ยนแม็กนี่เราก็วิ่งเข้าไปบวกกับเขาเลย เราจะได้เปรียบเขา แล้วแต่เชิงว่าใครจะนิ่งกว่ากัน ประสบการณ์ใครจะเยอะ เห็นไหมได้ยินเสียงหลัง เอ มาไหม หลัง เอ ดันมาแล้ว เขายิงแฮกแล้ว นี่รอรอก็ได้นะ เฮ้ยว่ายิงโดนเหรอ เขาก็ต้องดันมาแล้วนี่ นี่นี่เขาดันมาแล้วได้ยินเสียงคมไหมเมื่อกี้เนี่ย แสดงว่าเขาเหยียบคมมาแล้ว ดักยิงรอยิงได้เลย เดี๋ยวเขาก็ต้องออกมาแน่นอน นะเขาปาระเบิดแล้วเขาจะกำลังจะออกแล้ว จะโดดแล้ว เดี๋ยวก็โดดออกมาคอยดู ออกมาแล้วเราก็ย้ายที่เลย แต่ว่ามุมเสียเปรียบแล้วเราก็ต้องย้ายที่ปาระเบิดถ่วงเวลาไว้ ถ่วงเวลาไว้ปุ๊บ แล้วก็หาทำเลดีๆแบบว่ายิงแบบอักอักได้เปรียบที่สุดต้องมุมระยะไกลใช่ไหม
Headshot.
แต่ว่าได้เปรียบ ปาระเบิดปุ๊บไปลูกนึง บิน
Double kill.
แล้วว่า
Triple kill.
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
Chain killer.
เราต้องยืนระยะให้เป็น ยิงระยะไหนอะที่อักได้เปรียบสุดคือระยะไกล ถ้าเราไปยิงใกล้ๆนี่เราเสียเปรียบคิดมาก เพราะจะเจอคิด ปาดเอาโดดปาด มันก็มีจุดอ่อนจุด ข้อดีข้อเสียบ้าง เสียงเพื่อน เพื่อนกำลังทำบีแล้ว ที่วางบีหรือเปล่า เวลาจะหมดแล้วเราก็ต้องวิ่ง วิ่งทำเวลาต้องเช็คด้วย เพื่อนตามเรามาด้วย ที่วางแน่นอน หรือเปล่า ให้สัตว์ว่าว
Chain killer.
เวลาหมด เฮ้ยเวลาหมดช้าไปหน่อย ไหนว่า ไหนเอ่ย เห็นวิ่งมาเชื่อมเมื่อกี้เนี่ย ไม่บอกเลยไม่ยิงบอกพี่เลยอ่ะ พี่ถ้าเล่นช้าไปว่ะพี่ต้องเล่นเล่นเร็วกว่านี้ คาแต่พูดนะ
Okay, let's go.
เอาใหม่เอาใหม่ไปยาวไป เราเกิดใกล้ตรงไหนเราก็พยายามวิ่งไปตรงนั้นเลย เสียงเราเดินแต่ละแต่ละที่มันจะเสียงไม่เหมือนกัน จดจำจากเสียงตัวเองก่อนที่แรกวิ่งเข้ามาแล้วตัวหนึ่ง หลบเนียนหรือเปล่า ปาระเบิดมาแล้วเว้ย
Headshot. Chain headshot.
โอ้หน้าเด้งว่ะหน้าพี่เด้ง นี่จุดตรงนี้ ปาไปที่วางบี นี่ปาไปที่วางระเบิดมาพวก ปาควรปิดห้าห้องไม้ไว้ ปาระเบิดไปลูกนึงก็ได้ห้องไม้ตัวนึง
Chain headshot. Chain headshot.
ในเอตัวนึง
Chain headshot.
โอ้ยลั่นมาวันนี้ <laughs> headshot headshot อะไร แนะนำแบบคร่าวๆนะพอที่ บางทีมันก็ต้องใช้เวลา ในการประสบการณ์ต้องใช้เวลาเล่นบ่อยๆจดจำ เราโดนยิงจุดตรงไหนเราเข้าจุดอ่อนเราตรงไหนมุมไหนเราเสียเปรียบ เนี่ยมือคิดมันก็ต้องออกมาป่าดแล้วเราก็ต้องถอยยืนระยะให้ได้ เดี๋ยวก็โดดออกมาเชื่อพี่ดิ เราก็ต้องถอยมาไม่งั้นเราจะเสียเปรียบชิดแหละถ้า ยิงระยะใกล้ๆอ่ะ เนี่ยเพื่อนวิ่งมาแล้ว เพื่อนวิ่งมาแล้วเขาน่าจะอยู่หลังเอ น่าจะเจ็บนะถึงไม่ไม่กล้าออกมาน่าจะเจ็บ น่าเจ็บ เช็คดีๆ ผ่านมาเปล่าวะ โอ้เหลือตั้งเยอะ ระเบิดเหลือลูกเดียว ดักยิงห้อง L ดิมีใครมาเปล่าเอ้ยหน้าห้อง L มีวะ ให้เชื่อมมาหรือว่าเพื่อนวะ ยาวน่าจะดันมาวะ หรือเปล่า ยิงแฮกได้ม่านตรงม่านยาวยิงแฮกได้ โอ้ เล่นสักคุ้มเลย ครับเล่นสักคุ้มเลย
Helmet protection. Double kill.
ไอ้อ้วนตายยังวะเมื่อกี้เนี่ย น่าจะวิ่งมาทางนี้แน่เดาใจแล้วใช่ไหม มาไม่เอ่ยเวลาจะหมดแล้วนะ ต้องทำอะไรแล้วเต้ยเอ้ยมึง เล่น อย่างกระยามอ่ะ
Triple kill.
ในห้อง L อีกตัวหนึ่ง มันยิงไก่ชัดๆนี่หว่าไอ้เต้ยนี่
Headshot.
วิ่งยาวไม่ทันเชื่อมมา เวลาก็จะหมด โอ้วิ่งไม่ทันแล้วล่ะ ขอตายพี อยู่หน้าเอวะ
Chain killer.
ไหนวะ เห็นแวบๆนี่เมื่อกี้ไหนวะ โหวิ่งหนีอ่ะ เล่นโคตรช้าเลยไอ้เต้ย เอาใหม่เอาใหม่วิ่งนี้ต้องเอาจริงแล้ว เวลาหมดสองตาแล้ว
Okay, let's go.
คาจะพาม พูดเลยก็ไม่รู้ เอาใหม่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  ขอดันนะรอยิงถังก็ได้ ตรงนี้มันจะสามารถแฮกแฮกโดนถังได้ตรงนี้ประจำ อ่ะ มันจะมีจุด mark จุดของมันให้หลังเอดัน ไม่ work แล้ววะ หาทำเลใหม่หลัง A ไม่ work แล้ว ยาวมีเยอะเสียงใครวะ ต้องเช็คต้องเช็ค โดนไหมล่ะ เอาไม้ขึ้น
Bomb has been planted.
ห้องไม้ เล่นของแรกเฮ้ยไหนวะห้องไม้นี่วะเหลือสองตัว ตัวหนึ่งเหรอ ต้องหาอีกตัวหนึ่งให้เจอตัวหนึ่งอยู่ห้อง
Double kill.
หนึ่งแท็บ user ขอหนึ่งแท็บ โดนคนนี้ปาดเรียบร้อยคนนี้ชนะ เรียบร้อยครับ ได้ยี่สิบสามตัวแล้ว
Let's go.
เฮโด ป้า ดันไหมดันไหมดันไหมรอยิงถังเลยดันไหม อ่าเพื่อนยิงแล้ว เดี๋ยววิธีฟังเสียงจะมาแนะนำที่หลังนะอันนี้เอาแนวทาง แนวทางการเล่นไปก่อน ถ้ายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้ ให้พี่แนะนำอะไร พี่ก็พอแนะนำให้ได้ไม่ที่พี่ก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอกก็พอแนะนำ มุมยิงให้ได้ ปาระเบิดไปที่วางครับปาไปนี่วิ่งแวบออกมาเลย ไม่โดนวะยิงเช็คด้วยก่อนก็ได้ นี่ยิงเช็คยิงเช็คดูว่าเคาน์เตอร์มีไหม บางทีเขาก็น่าจะแอบอยู่หน้าเคาน์เตอร์อ่ะเราก็ยิงแฮกไม่โดนถ้าเขาอยู่หน้าเคาน์เตอร์นี่เขาอยู่หน้า A แล้ว ฟังจากเสียงปืนเขาแล้วเชื่อมน่าจะมาเชื่อมมาจริงด้วย เชื่อมมาแล้ว
Headshot.
หัดฟังเสียงเยอะๆ มาแล้วหลัง A มาแล้ว
Chain headshot.
หน้า A มาแล้ว
Triple kill.
หน้า A ไม่มีไปดูหลัง A หน้า A มาหรือเปล่าเย โดยี่สิบหกตัว
Red team win.
บ้าไปแล้ว อันนี้แนะนำแบบคร่าวๆนะ ต้อง เคยสัญญาสัญญาไว้ว่าจะ บอกพี่ก็ไม่ไม่เคยสอนใครเลยไม่เคยแนะนำใครอะ เพราะว่าพี่ก็หัดเล่นมาตลอดหัดเล่นเองมาตลอด ถ้าเกิดชอบก็กดฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย สำหรับคลิปนี้พี่ไปก่อนไว้เจอกันใหม่
One that's repping, oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I